สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ครับมื้อนี้ก็ได้แล้วครับแนวทางครับแนวทางจากเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับเป็นของรัฐบาลไทยครับงวดวันที่1แหละครับ1 กุมภาพันธ์เนาะครับเนาะครับ6667แหละครับ ครับได้แล้วมาแล้วมาฮอดมือเสี่ยงยาแล้วเนาะครับเนาะครับมาหมาดๆใหม่ๆแล้วครับสำหรับตัวเน้นตัวโค้งเพิ่นครับตัวเน้นตัวย่ำเพิ่นครับ ย่ำเน้นๆเลยครับ ครับ ตอกตะปูใส่พร้อมครับ เพื่อความแน่นอนเนาะครับเนาะ ครับ คนอื่นสิบ่ได้เอาไปครับ ก็ เจ้ามือก็สิบ่ได้เห็นครับเพราะว่า กับ ตัวเลขของเซียนนอนนากับงวดที่แล้วก็ เข้าเนาะครับเนาะเข้า7997แหละครับ เข้าเต็มๆแล้วครับมาแห้งอยู่ครับส่วนระยะนี้ครับสำหรับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะ เป็นปีใหม่แล้ว ครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อ ครับ ครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อครับ ครับพิจารณาเบิ้งครับ ผู้ใดมักก็จังจัดผู้ใดคัดก็ผ่านแหละครับ ทางช่องก็บ่แนะนำให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะครับ ครับตัวเลขของ เซียนนอนนาก็บ่หลายตัวแล้วครับเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำมาแล้วนะครับเนาะครับ เพิ่นขอนำปูตาผาขาวแล้วล่ะครับ โอเคงวดนี้เพิ่นว่าครับ แตกแท้3ตัวครับมั่นใจรอด100%แล้วครับ ครับสำหรับตัวเลขเซียนนอนนานะครับเด้องามๆครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ เพื่อบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะตัวเลขงามๆครับ จากเซียนนอนนาครับเพิ่นนอนอยู่นาครับ ผู้ภูมิดีเนาะครับเนาะครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันเด้อครับเด้อบาดนี้ครับ ครับนี่เป็น งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะของเซียนนอนนาครับ งวดวันที่17มกราแล้วครับ เพิ่นให้ วิ่งบน วิ่งบนวิ่งล่างนะครับ วิ่งบนเพิ่นให้9ครับ ล่างเพิ่นก็ให้1ครับ กับเลขที่ออกกับ979ครับ กับ16เนาะครับเนาะเลขล่างครับ ตัวนี้เพิ่นก็เข้าแล้วครับเพิ่นให้มา9ครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า9ครับเข้าเต็มๆนะครับเนาะ97 79นะครับ เข้าเต็มๆถือว่าเพิ่นโอเคครับ งามมางามครับ กะล่างเพิ่นให้มา1ครับเพิ่นจับคู่มาให้กับ19 12 41 51 11ครับ61ก็คือว่าแล้วเนาะครับเนาะสำหรับเลข61ก็มามันก็มาแห้งครับ ทางเพิ่น ก็ฮู้ดีอยู่ครับแต่ว่าเลขตัวนี้เลข16มันมาแห้งเกินไป เพิ่นก็เลยบ่จับมาแล้วครับมันรวยมาแล้วครับเนาะครับเดี๋ยวเขาตรงๆก็สิคิดว่าก็สิโอเคอยู่เพิ่นว่า ครับสำหรับเพิ่นให้1มาครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้1มาก็ หลุดเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาบนบนเป็นบนครับ บนก็คือบน9เพิ่นให้9มาเพิ่นก็จับ97มา ครับก็บ่คิดบ่ฝันล่ะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็แค่คำนวณมาคำนวณมามันลงตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับผู้ขัดก็ผ่านครับ ครับมาเบิ่ง ชุดต่องวดของเพิ่นครับชุดต่องวดของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ก็เพิ่นให้มาก็งวดวันที่1เป็นวันที่1มื้ออื่นนี่แหละครับ เพิ่นให้มาวิ่งรูด บนเพิ่นให้มา1ล่างเพิ่นให้มา6ครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดเต็มของเพิ่นแหละครับ จับคู่มาให้ก็1 2 1 1แหละครับ6 1 6 1 8 1 1 9ครับ7กับ9 7กับ9ก็ใกล้ใกล้กันครับ ล่างเพิ่นให้มา6ครับ สำหรับเลขล่าง6 0 6 2 6 3 6 8 6 6ครับ แค่นี้ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เพิ่นจับ6มาให้เดี๋ยวครับจับเล่น6ไปเลยครับ รูด6เนาะครับเนาะครับรูด6กับ1ครับ6กับ1ครับ ครับ เข้ามาเบิ่ง ต่อไปเลยนะครับเนาะเป็นงวดต่องวดของเซียนนอนนาครับ ครับเป็นของเซียนนอนนาเลยครับเด้อ ของเพิ่นก็บ่หลายตัวแล้วครับงวดนี้ มาหน่อยๆตัวหนึงครับ น่ารุ่นนะครับลอตเตอรี่นะครับเด้อ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ครับ สำหรับเลขเพิ่นให้มากะ มีบนล่างไปเลยครับเพิ่นให้บนกับล่างไปเลย บน เพิ่นว่าเอาบนกับล่างไปเลยครับ บนเพิ่นให้6เพิ่นให้1กับ1กับ6ครับ1กับ6นะครับเด้อเอาไปรูดเลยครับ ผู้ใดมักตัวใดก็เอาไปครับ เพิ่นให้เด่นไปที่6เด่นไปที่6นะครับเด้อ ครับไปจับเด่นไปที่6ครับบนล่าง วิ่งบนล่างไปเลยครับ จับคู่ครับเลขจับคู่ของเพิ่น จับคู่ ก็มี1 2 6 0 6 7 6 7 9 7 97 66 แล้วครับ 66 แล้วก็ 19 ครับ 19 นะครับเด้อครับ อันนี้เป็นเต็มๆ มาเลยครับ ครับ สำหรับเลขสามตัวกับ 976 สามตัวนะครับเด้อ 976 มีสองคู่ครับ มีสองหาง 313 ครับ ครับ ตัวเลขของเพิ่นก็บ่หลายคู่ล่ะครับ จับเบิ่งเด้อครับเด้อ งวดวันที่ 1 วันที่ 1 เป็นชุดของเซียนนอนนาล่ะครับ เพิ่นให้มาบนล่าง วิ่งรูด รูด เพิ่นเด่นให้ 6 ครับ เอา 6 ไปจับเด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นก็ให้ 6 ตัวนี้ครับ ตัวเด่นของเพิ่น 60 67 ครับ ครับ 131 ครับ ตัวงามๆ เด้อครับเด้อ ครับ สำหรับช่องเชียงยาพาเลาะครับ เชียงยาพาเลาะนำเสนอครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ครับ เป็นของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มีแค่นี้ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น ชุดนี้เป็นชุดเน้น ชุดย้ำ ชุดโค้งครับ ครับ สำหรับเพิ่นให้เน้นมากอะ ไปทั้งบนทั้งล่างเลยครับ งวดนี้ 1 กับ 6 ครับ เด่นที่ 6 ครับ ก็ 12 60 67 97 66 19 แล้วครับ เลขสามตัวก็งามครับ มางามเนาะครับเนาะ 976 ก็เบิ่งหันมัน 979 เนาะครับเนาะ ครับ ก็บ่แน่ ก็มีสิทธิ์สิอวยหัวลงก็ได้ครับ 131 ครับ 131 นะครับเด้อ ครับ ครับ ตัวเลขก็งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ ครับ บ่ยังมากมายแล้วครับ สำหรับช่องเชียงยาพาเลาะครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็ลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ ก็คือสิมีเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ยังหลายล่ะครับ ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อ ครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ